เอาล่ะวันนี้เรามาอยู่กับบรรยากาศการเปิดตัวกับรถจักรยานยนต์คันใหม่ของเจ้ารถตัวนี้จะเป็นอะไร เราอยากรู้ว่าแบบเฮ้ยมันจะสามารถที่จะขี่ได้สนุกหรือเปล่าไอสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆในการใช้งานครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกัน โอเค และนี่ก็คือบรรยากาศการเปิดตัวรถ Cyclone RA 401 ครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้ให้รูปโฉมในรูปแบบของแนว cruiser คลาสสิกเนาะ ซึ่งมีกำลังเครื่องยนต์ถึง 401 CC แล้วก็มีแรงม้าถึง 44.25 แรงม้า เจ้าตัวนี้อาจจะเป็นรถในช่วงของรอบต้น คือรอบต้นที่มีการขับขี่ ได้ขี่บิดสนุกคล่องตัวแล้วก็สรีระที่อาจจะรู้สึกว่าเราสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ นี่คือเอกลักษณ์ของรถคันนี้ แต่ เนื่องจากการอธิบายของเขาเราก็อาจจะคิดว่าเอ้ยมันดีจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ หลังจากที่ได้มีโอกาสได้ลองทดสอบกับเจ้าตัว Cyclone ตัว RA 401 แล้วนะครับ สิ่งที่รู้สึกว่าเราประทับใจคือเรื่องเกี่ยวกับช่วงล่าง ตอนแรกเราคิดว่าในกรณีของพวกกรณีของ cruiser อย่างเงี้ย เวลาเราพลิกรถจะต้องใช้ความพยายามในการที่จะต้องเคาน์เตอร์เข้าไปใช่ไหม เพราะว่ารถมันทับยาก แต่รอบนี้เราลองให้เป็นแบบว่าเราเข้าไปตามธรรมชาติดู แค่กดบีบคลัตช์พลิก เฮ้ยพลิกง่ายมากเลย แต่วงเลี้ยวด้วยช่วงรถที่มันยาวมันอาจจะรู้สึกว่าเป็นพลิกกว้างใช่ไหมแต่ถ้าเรามีความคล่องตัวการใช้เบรกใช้คลัตช์ที่ดี ผมคิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สามารถตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน ถ้าคุณชินขนาดช่วงรถนะ โอเคครับ เราอยู่กับเจ้า RA 401 กันแล้วนะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่ 4 สีด้วยกันครับ คือสีเทา สีดำ สี Jungle Green แล้วก็สีตัวขาวมุกๆนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้มันจะมีลักษณะโดดเด่นตั้งแต่ช่วงตัวบนถึงตัวล่างเลยครับ เราลองมาดูในส่วนของกันในช่วงบนกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง จะมีสวิตช์ off run ในส่วนนี้นะ off run แล้วก็ในส่วนตรงนี้เราสามารถ เปิดปิด traction control ได้ด้วยนะ แค่กดค้างๆไว้ แล้วก็ปุ่มสตาร์ทตรงนี้ครับ ก้านเบรกสามารถที่จะปรับระดับได้ ปกติเราต้องง้างขึ้นใช่ไหม แต่รอบนี้เราแค่หมุนก็ได้แล้ว ครับโช้คหน้าเป็นแบบ upside down นะ แต่ไม่สามารถปรับระดับได้ครับ ต่อไปในส่วนของก้านคลัตช์กันบ้าง ก้านคลัตช์จะเหมือนกับก้านเบรกเลยครับ ก็คือสามารถปรับระดับได้เช่นกันครับ มีไฟพาร์ทครับ ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟฉุกเฉินครับ ไฟเลี้ยว แล้วก็แต่สิ่งที่ทำให้เราน่าสนใจคือเรื่องเกี่ยวกับเรือนไมล์ของเขาครับ เดี๋ยวเรามาดูเรือนไมล์กันเลยดีกว่า เราลองเปิดกุญแจกันดีกว่า ชึบ ปิ้ง เรือนไมล์เขาก็ออกมาสวยดีนะ เพราะมันเป็น TFT ยังไงล่ะ ค่านี่บอกอย่างครบครันครับ อันนี้ค้างเกียร์ไว้อยู่นะ แต่เดี๋ยวเราอธิบายให้ฟังสำหรับตรงนี้เราสามารถปรับโหมดได้ผ่านทางตรงนี้นะครับ โหมดแล้วก็ตัวเซตครับ ปิ๊ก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 ตรงนี้ได้เลยครับ ในส่วนของเรือนไมล์นะครับ ถ้าหากเรากดปุ่มโหมดนะครับ ตรงนี้นะ จึ๊บ มันก็จะเปลี่ยนหน้าปัดเรือนไมล์ไปเลย จะมีการเชื่อมต่อที่ผ่านทางตัวคาบิดนะครับ ซึ่งตัวนี้เขาจะเป็นการเชื่อมต่อแบบเหมือนกับ sync หน้าจอจากโทรศัพท์เข้าสู่ตรงนี้ได้เลย บอกแบบเอ้ย เหมือนกับเราเล่นโทรศัพท์ไปในตัวได้ แล้วก็บอกค่าน้ำมันอัตราเฉลี่ยหรืออะไรเงี้ยครบครันเลย นี่เราปรับตรงนี้ดูอัตราเฉลี่ยน้ำมัน ความเร็ว top speed หรือแม้กระทั่งเอเวอเรสความเร็วอัตราเฉลี่ยต่อ 100 กิโลเมตรต่อลิตร ตรงนี้บอก option ครบครันเลยครับ ถ้าเรากดในโหมดใหม่ครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับค่ารถ เกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นถังน้ำมันมีความจุอยู่ประมาณเท่าไหร่ รอบเครื่องขนาดไหน ความร้อน ระยะกิโลที่ขี่ได้ น้ำมันที่ยังคงเหลือ อัตราการทำของหัวฉีดหรืออะไรต่างๆ สามารถเปิดปิด traction control ก็ตรงมุมนี้นะ แต่ว่าถ้าหากเรากดค้างตรง traction control ไว้นะครับปุ๊บ มันก็จะเป็น traction control ปิดนั่นเองครับคือส่วนนี้เนาะ แต่ถ้าเรากดโหมดไปอีกรอบนึง จะกลับสู่หน้าจอเดิมครับ บอกได้เลยว่าเฮ้ยรู้สึกว่ามันออกแบบมาให้รู้สึกมันทันสมัยแล้วแบบ ทันยุคกันเนาะว่าถ้าหากตอนนี้เราใช้สมาร์ทโฟนเราก็ต้องเชื่อมต่อได้ทุกอย่าง ตัวนี้ก็รู้สึกว่ามันเชื่อมต่อได้หมดจริงๆอะแหละโอเค ถังน้ำมันนะครับในนี้มีความจุอยู่ที่ 17 ลิตรครับ ซึ่ง 17 ลิตรตรงนี้เขาบอกว่าวิ่งได้ประมาณ 500 กิโลเลยครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบ daytime running light ครับ คือจะมีไฟหรี่นั่นเองครับ และถ้าหากเราสตาร์ทเครื่อง ไฟก็จะส่องสว่างขึ้นมาครับ แต่จะรอ delay นิดนึง แล้วเปิดไฟสูงไฟต่ำได้ เป็นไฟพายครับมันจะขึ้นมาตรงด้านล่างเนาะ ไฟเลี้ยวเป็นแบบ LED ครับ ทั้งหน้าและหลังเลย เบรกหน้าเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 4 pot คือแบ่งข้างละ2อ่ะ เป็นดิสคู่ปั๊มคู่ คือมันให้เกี่ยวกับเรื่องการเบรกที่เรามั่นใจเนาะ เป็น ABS หน้าหลังเนี่ยนะครับ ได้ลองทดสอบมาแล้วรู้สึกว่าการเบรก ABS เนี่ยค่อนข้างที่จะ smooth มากๆครับ คือเวลาเราเบรกนะเรากดสุดตึก มันสามารถเอาอยู่ได้ในขณะที่เราแบบเบรกในขณะที่ฝนตกหรือมีถนนลื่นหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่าเบรกตัวเนี้ยตอบโจทย์อย่างแน่นอนครับ ส่วนยางหน้าจะมีขนาด 120/80 ขอบ 17 เป็นยางของ CST ครับ ให้การยึดเกาะในระดับหนึ่ง แล้วก็ที่เราสามารถลุยในทุกสถานการณ์ได้นะครับสำหรับยางตัวนี้ ครับระบายความร้อนด้วยน้ำครับ เครื่องยนต์จะมีขนาด 401 CC แรงม้าสูงสุดนะครับอยู่ที่ 44.25 แรงม้าที่ 9,500 รอบครับ เขาบอกว่ารถคันนี้วิ่งได้อยู่ที่ 155 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่หลังจากที่ได้ทดสอบแล้วเครื่องยนต์มีอัตราเร่งที่ขี่ได้สนุกมากๆ เปิดปุ๊บติดปั๊บ เปิดปุ๊บติดปั๊บ แถมเจ้าตัวนี้มีระบบ Assist Slipper Clutch ครับ มี ABS แล้วก็ Traction Control ไอตัว Assist Slipper Clutch เนี่ยเวลาเราเข้าโค้งและเชนเกียร์ในโค้งเนี่ยอาการท้ายสะบัดเนี่ยมันจะน้อย และลองทดสอบดูแล้ว ซึ่งมันค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียวครับ ไม่แพ้รุ่นอื่นเลย ในความรู้สึกการใช้งานนะ เบรกหลังก็สามารถใช้งานได้ดีด้วยเช่นกัน พักเท้าสามารถพับได้นะครับ ด้านท้ายนะครับ มันจะเป็นโช้คหลังแบบ sub tank แต่ sub tank ตรงนี้เราจะมีปรับตัว preload ให้นะ เราอาจจะไม่ได้ปรับเกี่ยวกับพวกกระปุกแก๊ส แต่สามารถปรับความแข็งของตัวสปริงได้นั่นเองครับ ยางหลังมีขนาดไซส์อยู่ที่ 150/70 ขอบ 17 รถอื่นอ่ะมันเป็นขอบ 15 ขอบ 16 แต่ตัวนี้มันเป็นขอบ 17 เพื่อที่จะทำให้เราสามารถซื้อยางได้ราคาที่ถูก แล้วก็สามารถเลือกสรรยางที่เหมาะสมสำหรับเราได้ด้วยเช่นกัน ด้านท้ายนะครับจะเป็นไฟท้ายแบบ LED หน้าหลัง แล้วก็ไฟเลี้ยวก็เป็น LED ครับ คือเขาเก็บ LED เนี่ยให้ทั้งคันเลย แต่สิ่งที่หลายๆ คนอาจจะกำลังมองอยู่และสนใจคือเรื่องเกี่ยวกับท่อใช่ไหม ท่อเขาบอกว่ามันเป็นทรงตอร์ปิโด ทรงเขาออกแบบมาสวยนะ เราลองดูก่อนว่าท่อหนึ่งท่อเนี่ยเขาออกมา 1 สูบ รถคันนี้มันมี 2 สูบ ท่อ 1 ท่อเนี่ยต่อ 1 สูบ เสียงมันก็จะดังปุ๊บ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 แต่คิดว่าทุกคนอยากได้ยินเสียงซะมากกว่าครับไปเดี๋ยวเรามาดูเสียงกัน และนี่ก็คือเสียงของเจ้า RA401 นะครับ เสียงค่อนข้างเพราะเลยครับ ไม่ได้รู้สึกดุดันมากจนเกินไป แต่ยังมีความรู้สึกให้เร้าใจสำหรับตัวเสียงท่อตัวนี้ครับ โอเคสำหรับตอนนี้นะครับ ในรุ่นของ CYCLONE RA401 นะครับเขามีโปรโมชั่นให้สำหรับคนที่ซื้อ 100 ท่านแรกครับสำหรับคนที่จองในรุ่นนี้นะครับ คือเราจะมี gift voucher ให้ 10,000 บาทครับ คือจากราคาเนี่ย
189,900 บาท เหลือเพียง 179,900 บาท
และเรายังมีของแถมในส่วนของรุ่นนี้นะครับ คือรุ่นของ RA401 นะครับเขาจะมีมูลค่าถึง 10,000 บาท ด้วยกันครับสำหรับ100ท่านแรก และในส่วนที่ 3 ครับ ฟรีทะเบียน ฟรีประกันพรบสำหรับรุ่นนี้นะครับ มูลค่าอีก 5,000 บาทครับ
พร้อมรับประกันตัวเครื่องอีก 5 ปีหรือ 50,000 กิโลครับ มั่นใจได้เลย
และในส่วนสุดท้ายนะครับเขาจะมีเรื่องเกี่ยวกับ Service Assistance 24 ชั่วโมงครับ รวมมูลค่ามากกว่า 25,000 บาท ซึ่งตรงนี้สำหรับใครที่ใช้แล้วรู้สึกว่ากลัวว่ารถจะมีปัญหาว่ามีคนดูแลไหมในส่วนสุดท้ายนะครับสำหรับใครที่กำลังคิดอยากจะซื้อรถตัวนี้นะครับสามารถดูได้ทางตัวแทนจัดจำหน่ายทางด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับหากใครมีความคิดเห็นอย่างไรสำหรับเจ้า Cyclone RA 401 อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแล้วเจอกันต่อไปในคลิปหน้าขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้สวัสดีครับ